คุณผู้ชมคะล่าสุดเอมมี่เดอะบอททอมบูนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษเมรีคัมภีร์ลูกสาวของปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมบอกอีกนะคะว่าเขาเนี่ยยินดีที่จะรับเป็นพ่อของลูกค่ะ หากย้อนไปตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะคะเมรีได้ออกมาโพสต์ว่าเธอเนี่ยตั้งท้องแต่ว่าฝ่ายชายซึ่งเขาก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าคือใครนั่นก็คือคุณแอมมี่เดอะบอททอมบูนั่นเองค่ะ เขาเนี่ยก็บอกว่าตั้งใจที่จะเลี้ยงเด็กคนนี้เอาไว้เองแม้ว่าฝ่ายชายจะไม่รับผิดชอบคนก็แห่ให้กำลังใจกันเป็นแถวเลยนะคะงานนี้ก็เหมือนแอมมี่เนี่ยเขาก็ออกมาโต้กลับว่าเขาเนี่ยพยายามที่จะพูดดีๆด้วยแล้วด้วยเหตุผลด้วยการขอเลิกต่างนานาตั้ง 3-4 ครั้งและเดี๋ยวจะหาหลักฐานมางัดมาสู้กับทางฝั่งเมรีนะคะ ซึ่งเมรีเองเนี่ยก็บอกว่า ให้เอาหลักฐานนั้นมาเลยดีกว่าเพราะเธอเนี่ยก็มีหลักฐานเหมือนกันว่าเธอเนี่ยได้มีการพูดคุยแล้วแต่ฝ่ายชายเนี่ยอ้างต่างๆนานาแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยข่มขู่ลูกของแอมมี่ก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่อยากจะคบหากับผู้หญิงคนนี้อีกต่อไปซึ่งเมรีก็ชี้แจงนะคะว่าเธอเนี่ยไม่ได้พูดแบบข่มขู่จะฆ่าจะแกล้งแต่อาจจะมีแบบหลุดไปบ้างนิดหน่อย ไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่แอมมี่พูดนะคะและเธอก็แบบคือมั่นใจอะว่าฝ่ายเธอเนี่ยก็เต็มที่แล้วเหมือนกัน ชาวเน็ตนะคะก็แห่กันมาสาปส่งแอมมี่แล้วก็บอกว่าถ้ามีหลักฐานจริงเนี่ยมาเลยเพราะว่าชาวเน็ตเขาก็จับตารอดูอยู่ว่าจะมีหลักฐานเด็ดอะไรหรือไม่สุดท้ายก็ไร้วี่แววที่แอมมี่จะออกมาแฉหรือว่าโต้กลับใดทั้งสิ้นแต่กลับกลายเป็นว่าเขานะคะได้มีการเคลื่อนไหวโดยการโพสต์ขอโทษค่ะคนก็ยิ่งแบบเฮ้ยมันกลับลำกันเกินไปหรือเปล่า และนี่ก็คือข้อความที่แอมมี่โพสต์ขอโทษนะคะซึ่งยาวมากๆก็สรุปเลยละกันว่าเขาก็เล่าถึงช่วงชีวิตที่ย่ำแย่ของเขาเวลานั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามานั่นก็คือเมรีนั่นแหละค่ะหยิบกีตาร์มาใส่มือเขาอีกครั้งจนเขาเนี่ยได้กลับมาสู่การร้องเพลงต่างๆนานาแต่เขาเนี่ยเหมือนเล่าแบบคนละม้วนนะคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าต้องบอกเลยนะว่าต้องขอโทษจริงๆคือเขาเนี่ยไม่สามารถทำหน้าที่แบบ ได้ดีแต่ก็อยากจะทำหน้าที่พ่อสักครั้งหนึ่งขอโอกาสจากเมรี นะคะให้ได้ทำหน้าที่พ่อแล้วก็ขอโทษเมรีด้วยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นงานนี้หลายคนก็แบบงงๆนะคะว่าเอ๊ะไหนตอนแรกบอกจะแฉกลับพอฝ่ายหญิงบอกว่าให้แบบแฉมาเลยเขาก็มีหลักฐานเหมือนกันแต่กลับกลายเป็นว่าแอมมี่เนี่ยก็มีการโพสต์ขอโทษค่ะงานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าเรื่องราวจะจบลงอย่างไรเมรีเขาจะให้อภัยจะให้มาเป็นพ่อของลูกหรือไม่เพราะฝ่ายหญิงเองเขาก็ตั้งใจที่จะเลี้ยงลูกเองอยู่แล้วนะคะ